สาวจองชาก ไอ้กดผิดเร็ว เข้าไปเลยนะคะน้องเสื้อเหลือง เราก็เข้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวแรกอะ เฮ้ยกดอย่างนั้น นี่ฮะเข้ามาแล้ว ไม่ต้องหยุดเว้ย ว้าวน้องเสื้อเหลืองของพี่ชาย เอามา มองทำไมไอเด็กตาแดง เดี๋ยวแหละเดี๋ยวเอาควัดช่วงเลย Goodbye Goodbye นะน้องสาว เดี๋ยวไปเอากลับมาก่อนเดี๋ยวมันร้องไห้ฟ้องแม่ เอาอยู่ได้เร็ว อย่าโกรธเราเลยนะน้องเบา อย่าโกรธนะ โอ้ทำหน้าอุเออุเอสุกเตแน่แน่ ยกชักโครกก่อน อะไรอ่ะ เปิดประตูเฮ้ยไม่กล้าเปิดเลยน่ากลัวมากเลย เฮ้ย มีนอนตายตรงนี้จริงๆเหรอ เดี๋ยว เอาไว้ไหนดีวะ ไว้ตรงนี้เลยเนาะอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเอาอ่าที่เช็ดขี้มาก่อน แต่แล้วเหม็นขี้นี่ เปิดตู้ก่อน เฮ้ยน่ากลัว ว้าวห้องซักผ้ามีอะไรบ้างเฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย ฮะ โอ้ โห เป็นอิสระแล้วฮะ ตอนนี้น้องเราอยู่นี่แล้ววะเฮ้ย เฮ้ย เอามาเกี่ยวน้องไปไหนวะ น่ากลัว แหวแหวแหวมึงจะแม่แม่แม่มึงจะแม่แม่แม่ อีทำหน้าปะนี่แต่ไม่เนี่ยมันนามันคลายดิ นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาน้องแตงแก ว้า เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยใจเย็น บ้าเร็ว อ๋อต้องหยิบขวดจากตู้เย็นเฮ้ยอย่าพึ่งน้องน้องเบ้าอย่าตามุ่นพวกพวกเลยเฮ้ยเฮ้ย อ้า อ้า โอ้มันกลับมาเป็นปกติแล้วโอ้ โอ้ขอโทษค่ะ เออทำหน้าปกติมันแต่เรื่องมันนานรอดมากเลยอะโรเปล่าวะนี่แต่ตู้เย็นอยู่ไหนอะตู้เย็นบ้านเธออยู่ไหนล่ะคะน้องเจ้า อีไปหา หยิบขวดจากตู้เย็น โอ้ยไม่ได้อีเปิดเบอร์ แล้วขวดได้จากตู้เย็นอะ หยิบขวด หยิบขวดให้น้องหยิบขวดให้น้องพาน้องไปยังโต๊ะเปลี่ยน อืม ขี้แล้วแป๊บเดียวไอ้ยา เปลี่ยนเลย แล้วโต๊ะมันอยู่ไหนตรงนี้เหรอ โอ้ยอย่ายิ้มดิอุบาท เปลี่ยนเสื้อผ้าอ้อมอยู่ไหนอะแต่ผ้าอ้อมอยู่ไหนวะ โอ้ได้วิญญาณอันช่องแล้ว ผ้าอ้อมอ๋อนี่ผ้าเช็ดขี้ของน้องใช่ไหมคะ เอ้าเด็กทรูนนานวะแล้วมันต้องเกิดอะไรพันนี้ไปนั่งได้อยู่ตรงนู้น คนลุกมาแล้ว อีต้องพาเด็กนี่ไปนอนแล้วโอ้ยแม้มันช่วยกลับมาแลแลมันที ยิ้มล่อนี่ตายจักนี่ แล้วห้องมันอยู่ไหนอะคะ นี่เหรอ อ๋อไม่ใช่ ห้องมันอยู่ได้ ล็อกอยู่แล้วเมม นี่เหรอ ไม่ใช่อันนี้มันออกไปคอนโดอื่นแล้วเว้ย ปิดก่อนร้อน ว่าแล้วว่าไอเด็กเนี่ยมันจะต้องเคลื่อนที่ได้ไปทั่วเลย เฮ้ยขึ้นมาก่อนดิไปไหนเลย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน แล้วมันนอนไหนอยู่นี่ แหมมันไม่จัดที่นอนไว้ให้โหลมันเลยนี่เวอร์ นอนไหนอะนอนในนี่เหรอ ไม่ใช่ นอนตรงนี้ไหมอะ นอนไหนอะหรอ รอ นอนใน นอนในแจ้น้องจาม แล้วแล้วมันล็อกอยู่คือทำยังไง คือทำยังไง หยิบ หยิบอย่างเงี้ย ทำรู้ว่าที่นี่ล็อกอยู่แล้ว เอออย่ามองตา อย่ามองตา อย่ามองตา อย่า นอนไหน นอนนี่ไปก่อนเนาะ แล้วมันต้องนอนไหนอะ อุ้ยช่วยอย่าร้องรำคาญ โอ้ยต้องนอนไหนวะ ทางบ้านมันก็มีอยู่แค่นี้แหมมันก็ล็อกเวลาโอ้ เออเพื่อให้นอนในเกาจักพาทีเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย โอ้ โอ้ my god no no มานี่ก่อน โอ้โอ้โอ้โดนกระทำขนาดนี้ยังยิ้มได้อีก ยอมเลย แล้วพาน้องไปนอนตรงไหนวะ นอนไหนอ่ะ ไปนอนไหนอ่ะหรอกไอ้นี่อ๋ออยู่นี่ ตามหาหนังสือนิทานและนั่งลง หมุน นี่หนังสือนิทานปะ อย่าหนีไปไหนล่ะวัน นั่ง ต้องนั่งเหรอ เราต้องนั่งเหรอ เอานั่ง จิลลิจิลลิโปมจิลลิจิลลิจิ
Across the shore, in distant lands.
โอ้ยน่ากลัว จับแลน้องเบ้า เอารับปุยเลย ออกจากห้องแล้วปิดประตู ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับฟู รอพ่อแม่ดูทีวีบนโซฟา เออ อย่าไปไหนกัน อย่าไปรออยู่ห้องน้ำกัน ย่านตอบปัน เดี๋ยวแอะ เดี๋ยวแอะ เราต้องนั่งใช่ไหม มา โอ้ย เราเจอวิญญาณ เฮ้ย เราเจอวิญญาณ เฮ้ย เราเจอวิญญาณ เอ้า เอ้า เด็ดรอง อือไม่ขึ้นไปได้บ่ เอ้ย ต้องขึ้นไปเหรอ ต้องขึ้นไปห้ามันจริงๆเหรอวะ ไม่อยากขึ้นไปอ่ะ โอ้ยอีหลองทำไมอ่ะเนี่ย แล้วป๊อปเลยอ่ะ เอ้า แล้วแล้วแล้วเด็กเด็กชนได้แล้ววะ เอ้าชนได้ เอ้าไปไหนวะ เอ้า อะไรแล้วมาตรงนี้เพื่อนเดี๋ยวตบไป อุเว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 เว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 นั่น เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตบความเลย นอน วางตุ๊กตา ตุ๊กตาไรลาว ตุ๊กตาอะไรเอาตุ๊กตาโอ้ยุ่งมันนองเลยเนาะ แล้วตุ๊กตาอะไรเราอีโรมาเอ็น ตุ๊กตากระต่าย อะไรอ่ะ อ๋อตุ๊กตาแมวดำแน่เลย เอาตุ๊กตาแมวเอาไม่ได้แล้วเบอร์เร็ว เอ้ยมันมีชีวิต <gasps> ตุ๊กตามีชีวิต ฮะตุ๊กตามีชีวิตฮะ เขาสั่นไปทั้งตัวแล้วโอ้ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย อะไรอ่ะ แล้วพูดพูดพูดวางไม่ได้อ่ะ เขาสั่นสั่น แล้วตุ๊กตาอะไรเหรอโบไม่บอกแล้วโบ บ้าไปแล้วนี่ มันต้องเอาตุ๊กตาอะไรล่ะคะ อ๋อ อ๋อ พักผ่อน ไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ เซ goodbye อ่าสั้นสั้นเม็ดสั้นสั้นสั้นเว้ย สั้นตะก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 ตะ คืนหนึ่งผ่านยัง ผ่านแล้วใช่ปะ ใช่ไหม ผ่านแล้วยัง เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา